สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับป้าศรี วันนี้ป้าศรีจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทานมะยมนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยๆนะคะ สวยงามน่ารักมากค่ะ มะยมป้าศรีก็มีหลายขนาดนะคะ นี่จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 5 แบ่งครึ่งนะคะ นี่จะเป็นเบอร์ 2 ค่ะ นี่จะเป็นเบอร์ 3 แบ่งครึ่งค่ะ สวยงามค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ป้าศรีใช้ริบบิ้นเบอร์ 5 แบ่งครึ่งนะคะ ตัดที่ความยาว 53 เซนติเมตร พับให้ยาวกว่ากันประมาณ 2 เซนติเมตร ก็พับมาค่ะ เริ่มขึ้นฐานกันเลยนะคะ จับขึ้นมาค่ะ นำเส้นที่ 2 มาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 นะคะ เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในช่องที่ 1 นำมาคล้องปลายเส้นที่ 3 นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะนำปลายที่ยาวกว่าไว้ด้านบนนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ดิ้นเข้าไปด้วยนะคะ ขั้วมะยมค่ะ ป้าศรีตัดที่ 15 เซนติเมตร แล้วก็ผูกปมไว้แล้วนะคะ ก็สอดเข้ามาค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดเข้ามาแบบนี้ค่ะ ถ้าใครกลัวหลุดก็นำเทปใสมาแปะไว้ได้เลยค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ยกเส้นที่อยู่ด้านบนของแต่ละคู่พาดทับไปค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายสอดเก็บค่ะ เราก็จะได้ฐานทั้งหมด 8 เส้นนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาค่ะ ดึงให้กระชับบีบลงไปแน่นๆค่ะ ทางนี้คือด้านในนะคะ ที่เรามัดปมไว้ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะจับขึ้นทั้งหมด4เส้นนะคะ เส้นที่1ค่ะ นำเส้นที่2พาดทับค่ะ เส้นที่3พาดทับค่ะ เส้นที่4พาดทับค่ะ แล้วก็ปล่อยเส้นในสุดลงมา เส้นต่อไปค่ะพาดทับค่ะ ก็จะเป็น4เส้น ปล่อยลงมาค่ะ เส้นถัดไปหยิบขึ้นมาพาดทับค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ หยิบเส้นต่อไปพาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ หยิบเส้นต่อไปพาดทับขึ้นไปค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ ก็จะเหลือ3เส้น 3เส้นนี้เราก็จะ นำมาสอด เข้าตามช่องค่ะ ช่องที่1ช่องที่1นะคะ ช่องที่2ช่องที่3เราก็จะนำเส้นล่างสุดสอดเข้าในช่องที่1นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าช่องที่1ไปโผล่ช่องที่2นะคะ เส้นสุดท้ายเส้นที่3สอดเข้าช่องที่1โผล่ในช่องที่3แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็รวบมาให้กระชับนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ต้องค่อยๆค่ะ ก็จะกระชับประมาณนี้ค่ะ เราก็พลิกกลับมาค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะทำขั้นตอนนี้ เหมือนขั้นตอนเมื่อกี้ที่เสร็จไปค่ะ จะจับขึ้นมาพาดทับทั้งหมด4เส้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะวนไปทางขวา ก็วนทางเดียวกันค่ะ แต่ว่ามันจะฝืนกันหน่อยนะคะ เส้นที่1ค่ะ นำเส้นที่2พาดทับขึ้นมาค่ะ เส้นที่3พาดทับขึ้นมาค่ะ เส้นที่4หยิบพาดทับขึ้นมาค่ะ เป็นจำนวน4เส้น เราก็จะจับขั้วมันหนีไปก่อนค่ะ เราก็จะปล่อยเส้นในลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นในลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปนะคะ พาดทับขึ้นมาค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ เส้นถัดไปค่ะ พาดทับค่ะ อย่าให้หลุดมานะคะ แบบนี้ค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปพาดทับค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ ก็จะเหลือ3เส้น เดี๋ยวเราก็จะทำการสอดค่ะ เส้นที่1อันนี้นะคะ เส้นที่2เส้นที่3 1 2 3อยู่นี่นะคะ เส้นที่1อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะนำเส้นที่อยู่ใต้สุดนี่ค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1นี่เลยค่ะ ต้องคอยดึงออกมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1โผล่ในช่องที่2นะคะ ต่อมาค่ะ สอดเข้าทางช่องที่1โผล่ในช่องที่3นะคะ เราก็จะดึงเอาขั้วออกมา ตรงช่องกลางนี้นะคะ ขยายออกมาก่อนค่ะ ออกมาไว้แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะดึงให้กระชับนะคะ ดึงแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็กระชับประมาณนี้ก่อนค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะสอดไปค่ะ ตามแนวของเขา สอดลอดไป3ช่องโผล่ตรงนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ สอดลอดไป3ช่องทุกเส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเสร็จแล้วเราก็จะดึงให้กระชับอีกค่ะ ทุกขั้นตอนเลยค่ะ เราต้องดึงให้กระชับ เรามาดูด้านนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูตรงมุมนะคะ เดี๋ยวเราดึง มุมก่อนค่ะ ก็จะมาดูตะแคงแบบนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ จะต้องอยู่ล่างเส้นนี้นะคะ เส้นทางขวามือนี้จะต้องอยู่ล่างตรงนี้ กดให้มันขบลงไปข้างล่างอย่างนี้นะคะ ถ้าเส้นไหนเข้าที่แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ เส้นไหนยังไม่เข้าที่เราก็ต้อง กดลงไปค่ะ อันนี้ก็โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะสอด ผ่านไป3ช่องแบบนี้นะคะ 1 2 3แบบนี้ค่ะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ครบแล้วค่ะ เราก็จะมาดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาให้ตรงแบบนี้นะคะ ตรงทางเขา ตามแนวเขาค่ะ นี้เราก็เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาตัด ส่วนที่เกินออกค่ะ ดึงมานิดนึงแล้วก็ตัดค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงามไหมคะ สวยงามน่ารักเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมานำ เลื่อมดอกไม้เล็กมาตกแต่งนะคะ เราก็จะสอดแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะสอดได้หรือเปล่า มันก็ไม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ป้าศรีมีตัวช่วยค่ะ ป้าศรีก็จะนำด้ายมาร้อยใส่เข็มแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ป้าศรีก็จะมาคล้องแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผูกเงื่อนกระตุกไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ป้าศรีก็จะนำเลื่อมเล็กนี้มา สอดเข้าไปค่ะ เอาเข็มสอดเข้าไปในช่องของเขาค่ะ ก็ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ ลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วป้าศรีก็ดึง อันนี้ออก ที่ผูกไว้ มันไม่กระตุกแล้วค่ะ ต้องตัดแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าจะให้ดีกลัวหลุดก็ นำกาวร้อนมาแต้มนิดๆตรงนี้ค่ะ กดแปะลงไป ก็จะอยู่สวยงามค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ป้าศรีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ